สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการปากมันนะคะ เราจะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะ วันนี้นะคะจ๋ายาสุมินแตนราตรีนะคะ วันนี้ในจ็อบไม่อยู่ เราสามคนสามสาวนะคะ ก็จะมาเจอกันแน่นอนนะคะ เอ๊ะวันนี้หน้ามืดไปไหมอ่ะ หืมหน้าดำไหม ธรรมดาหน้าฉันขาวมากเลยนะ ฉันใช้สวยขโมยซีนนะคะ <laughs> อ่ะสวยขโมยซีนตัวนี้นะคะ ใครอยากผิวหน้ากระจ่างใสไวเวอร์นะคะ ต้องสวยขโมยซีนเลย เพราะว่าตัวนี้มันจะมีตัว บี ไว แล้วก็ตัว alpha arbutin แบบ A บวกนะคะ จั๊วกับจั๊วมาเจอกันนะคะ มันก็จั๊วกับจั๊ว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 เลยนะคะ ผิวหน้า ตัวนี้เนี่ยนะคะ มันจะลดกระฝ้าจุดด่างดำเป็นสองเท่านะคะ เพราะว่าตัว บี ไว ตัวนี้กระจ่างใสได้แม้กระแม้กระทั่งกรรมพันธุ์คุณเป็นคนผิวดำนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้ตัวสวยขโมยซีนตอนนี้ก็ทั่วประเทศไทย รู้สึกว่าจะเหลืออยู่ สองสามร้อย กระปุกเองนะ สองสามร้อยกระปุกเองนะคะ แต่ว่าต้นเดือนหน้ามันจะมีมาใหม่ ถ้าถามว่ากลัวขาดขาดไหมอืมอาจจะขาดนะ น่าจะขาด สองสามร้อย กระปุกนะคะ ไม่มีของไม่มีจริงๆตัวนี้นะคะ เพราะว่าตัวคือผู้ผู้หญิงไทยเนี่ยชอบผิวขาว ชอบหน้าขาวใสไวเวอร์อยู่แล้วนะคะ มันก็จะขาวใสขึ้นเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็มันก็จะจะรวดเร็วด้วยตัวนี้ไม่มีสารอันตรายด้วยนะคะ เพราะว่าตัว บี ไว ตัวนี้มันเป็นตัวซึ่งออกฤทธิ์คล้ายไฮโดรควิโนนเลยนะ แต่ว่ามันมันมันเป็นตัวที่ถูกต้องตัวเดียวในประเทศไทยนะคะเคยมีคนใช้เหมือนกันแต่ว่าปัจจุบันนี้ไม่ได้ขายแล้วยี่ห้อหนึ่งนะคะอ่ะตัวนี้ดีกว่าสวยขโมยซีนนะคะ แล้วผลิตภัณฑ์ทั้งสี่ตัวนี้ดีกว่านะคะ ตัวแคลเซียมไวตามิกตัวนี้นะคะ ตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะ เราชูโรงด้วยตัวมอลต์สกัดนะคะ ตัวมอลต์เนี่ยมันจะเป็นสารสกัดจากข้าวบาเล่นะคะ แล้วตัวแคลเซียมตัวนี้มันจะมีสาหร่ายทะเล ซึ่งซึ่งเป็นให้ให้แคลเซียมมากกว่านมถึงสองร้อยเท่าตัวนี้นะคะ คืออ่า แคลเซียมตัวนี้พี่พี่บอกเลยนะว่าก่อนจะซื้อนะคุณดูหลังกล่องก่อนนะคะ ด้านหลังกล่องเนี่ยเขาก็จะมีอ่าบอกเลยนะคะว่ามีส่วนผสมของอะไรบ้างนะคะอ่าเดี๋ยวพี่จะหยิบไปให้ดูนะ เดี๋ยวพี่จะอ่านให้ดูนะคะ เขาบอกว่าจะมีแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะ สี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กรัมนะคะ วิตามิน B รวม วิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี หก folic acid นะคะ บี ดี ไบโอติน มีแคลเซียม วิตามิน บี สิบสอง วิตามิน ซี วิตามิน E วิตามิน เค หนึ่ง มีมอลต์นะคะ มอลต์สกัดด้วย เพราะฉะนั้นไอตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะ มันเป็นแคลเซียมที่ว่าไม่สะสมใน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 ไต นะคะแล้วก็ตัวนี้กินเข้าไปประจำเสร็จปุ๊บอ่ะมันจะไม่ทำให้เป็นโรคกระดูกงอก แคลเซียมตัวนี้ถ้าเกิดว่าเด็กๆกินนะคะเด็กพออายุสักสิบกว่าสิบ สิบกว่าขวบขึ้นไปเนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บมันจะทำให้กระดูกยืดขึ้นนะคะเด็กโตขึ้นมาจะกลายเป็นเด็กสูงนะคะแต่ถ้าเกิดว่าคนแก่กินหรือว่าคนอายุวัยสามสิบปีขึ้นไปเนี่ยมันจะป้องกันอ่ามันจะมันจะป้องกันมันจะสะสมเนื้อมวลกระดูกสะสมแคลเซียมไปตามรูพรุนของกระดูกนะคะ แล้วตัวแคลเซียมตัวนี้นะคะมันมันเป็นตัวที่ว่าพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปช่วยเพิ่มกระดูกข้อต่อนะคะกระดูกอ่ากระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อดีกว่านะครับคือพี่บอกว่าอ่าถ้ามัน ร่างกายมนุษย์เราเนี่ยมันจะมันจะมีกระดูกอ่อนบริเวณข้อต่อ ไอ้กระดูกอ่อนเนี่ยพี่อยากให้คุณดูกระดูกโครงไก่อะ เวลาคุณไปซื้อซี่โครงไก่มานะไก่หนุ่มไก่สาวมันจะมีกระดูกอ่อนตรงปลายชายโครงเขาก็ไก่แก่เนี่ยกระดูกมันจะดำแล้วกระดูกมันจะแข็งแล้วก็ไม่มีกระดูกอ่อน นะคะสมมุติว่า กระดูกอ่อนเนี่ยพอมันหมดไปเสร็จปุ๊บเนี่ยกระดูกมันจะทรุดมาเจอกันระหว่างข้อต่อนะมันจะทรุดลงมาพอเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้คนที่ว่ากระดูกทรุดเนี่ยเกิดอาการปวดกระดูกนะคะกระดูกทับเส้นนะคะแล้วก็อาจจะกระดูกเบี้ยวกระดูกคดแล้วก็หลังค่อมหลังงอนะคะแล้วกระดูกแตกง่ายด้วยแต่นี้ไอ้ตัวนี้นะคะแคลเซียมตัวนี้เป็นตัวที่พอเรากินเข้าไปเสร็จแล้วนะคะพอกินเข้าไปเสร็จแล้วเนี่ย มันจะทำให้นะคะฟังดีๆนะคะคนที่อ่าคนที่เคยเตี้ยเพราะกระดูกทรุดเนี่ยมันจะสร้างมันจะสร้างกระดูกอ่อนขึ้นมาแล้วก็มันจะลดอาการปวดหลังแล้วก็หลังเราจะตรงนะคะคนแก่เนี่ยกินเข้าไปเถอะกระดูกมันจะไม่พรุนแล้วก็มันจะเพิ่มความสูงคืนกลับมาให้คนแก่แต่ไม่ได้สูงกว่าเดิมนะคะอาจจะสูงน้อยกว่าเดิมเหมือนพี่อ้วนเนี่ยสมัยก่อนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแต่ปัจจุบันเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะคะความสูงมันโดยประมาณนี้นะคะแต่ว่าพอพอเราเริ่มกินเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็รู้สึกด้วยตัวเราเองเลยว่าเฮ้ยหลังมันดูดีขึ้นนะมันไม่ค่อมแล้วก็อาการปวดหลังต่างๆเนี่ยมันลดลงอย่างชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าเป็นคนแก่กินเนี่ยป้องกันกระดูกทรุดนะคะแล้วก็มันสร้างคอลลาเจนเอามาหล่อเลี้ยงด้วยนะคือตามข้อต่อของมนุษย์เรามันจะมีคอลลาเจนใช่ไหมพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างคอลลาเจนมาบริเวณข้อต่อแล้วในขณะเดียวกันมันจะสร้างทั้งตัวนะครับคอลลาเจนเนี่ยมันจะต้องสร้างทั้งตัวด้วยนะคะเพราะว่าเราจะไปกำหนดกฎเกณฑ์ไม่ได้ว่าเฮ้ยคอลลาเจนให้มันเกิดแต่ข้อต่อมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นข้อต่อมีด้วยนะคะตามเนื้อตามตัวผิวมันจะมันฉ่ำใสนะคะยืดหยุ่นได้ดีเพราะฉะนั้นการกินคอลลาเจนตัวเนี้ยไอ้การกินแคลเซียมตัวเนี้ยถ้าเกิดเด็กกินนะคะย้ำเลยนะคะเด็กมันจะสูงขึ้นนะคะแต่เป็นคนแก่นะจะป้องกันได้มากมายหลายโรคเลยนะไม่ว่าจะเป็นอ่าโรคเตี้ยลงนะคะหลังค่อมกระดูกซี่โครงบิดนะคะขาโก่งออกนะคะแล้วก็ปวดตามข้อปวดยูริกนะคะอันนี้ดีมากๆแล้วก็ป้องกันสำหรับคนแก่นะพอกินเข้าไปมันจะทำให้กระดูกนะแข็งแรงมากขึ้นพอกระดูกแข็งแรงมากขึ้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาคนแก่หกล้มหรือไปเจออะไรก็แล้วแต่เนี่ยกระดูกมันจะไม่แตกเคยเห็นไหมว่าคนแก่บางทีล้มโพละลงไปเนี่ยสะโพกหักอะอะไรอย่างเงี้ย พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะทำให้กระดูกทุกตัวทุกส่วนของร่างกายนะคะแข็งแรงมากขึ้นรวมทั้งกระดูกบริเวณศีรษะเราด้วยกระโหลกเราด้วยนะบางทีกระโหลกเจออะไรบางคนนะเห็นไหมว่าเจออะไรเบาๆนี่กระโหลกร้าวแต่ตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะป้องกันมันจะทำให้กระโหลกแข็งแรงกระดูกแข็งแรงทั้งตัวนะคะใครอยากได้ก็ทั่วประเทศไทยเลยนะคะตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอได้เลยนะคะแล้วก็คุณสามารถคละทั้งสี่แบบได้นะคะคละกันได้นะคะเป็นโปรโมชั่นพิเศษ ห้าพัน บาทสามกล่องนะคะ อีกตัวหนึ่งเป็นข้าวสาลีสกัดนะคะ ข้าวสาลีสกัดตัวนี้นะคะฟังดีๆนะคะมันเป็นตัวที่ว่าช่วยล้างตับล้างไตล้างเส้นเลือดนะคะล้างพิษนะคะล้างสารพิษในตับในไตแล้วก็ในเส้นเลือดนะคะแล้วก็ล้างสารพิษออกทั้งตัวคือข้าวสาลีสกัดนะคะคุณสมบัติพิเศษก็คือทำให้ร่างกายเราแข็งแรงมากๆตับแข็งแรงมากๆตอนนี้ไอ้ตับมนุษย์เรานะคะตับมนุษย์เราเนี่ย อ่า มันก็จะอ่อนแอแล้วก็เสื่อมโทรมไปตามสภาพของอายุมนุษย์เรานะนี้มนุษย์เราเนี่ยมันก็จะกินสารพิษเข้าไปเยอะแยะเลยนะคือสารพิษที่ว่ามันมันมันเข้ามาสู่ในตัวมนุษย์คุณรู้ไหมว่าการสระผมที่มีสารเคมีมันก็ลงตับนะทาเครื่องสำอางกินอาหารเสริมนะคะลงตับหมดนะคะกินเหล้าสูบบุหรี่นะคะคือกินพืชผักผลไม้ที่มียาฆ่าแมลงมีสารพิษมีอะไรต่างๆมันก็จะกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยตับตัวนี้มันก็จะเป็นตัวกรองนะคะตับมันเหมือนเครื่องกรองน้ำตอนนี้พอเสร็จแล้วเนี่ยพอเราแก่ตัวเสร็จปุ๊บไอ้เครื่องกรองน้ำมันเริ่มเสื่อมแล้วไงมันก็ต้องดูแลเครื่องกรองน้ำมันก็ต้องล้างตับกันแต่นี่คนที่ว่าปัจจุบันเนี้ยเวลาเราไปล้างตับเนี่ยทุกคนก็จะบางคนพี่บอกว่าล้างตับต้องต้องไปทำกับหมอนะคะคือถ้าเกิดว่าคุยกับหมอจริงๆนะคะพี่บอกวิธีการล้างตับคือกินข้าวสาลีอ่อนเพื่อให้ตับเราแข็งแรงพอเรากินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะทำให้ตับแข็งแรงพอตับแข็งแรงเนี่ยมันก็มีพลังในการกลั่นกรองของเสียให้ออกจากร่างกายตามขบวนการของร่างกายมนุษย์เราตอนนี้พอตับดีนะคะมันจะส่งผลไปที่ไตนะคะเส้นเลือดต่างๆมันก็จะล้างขยะออกไปจากเส้นเลือดแล้วก็ล้างล้างขยะออกไปจากไตเลยเพราะฉะนั้นร่างกายมนุษย์เราเนี่ยสุขภาพจะดีได้นะคะก็คือตับไตแล้วก็เส้นเลือดมันจะต้องดีท็อกล้างสารพิษออกไปนะครับแล้วข้าวสาลีอ่อนสกัดชนิดนี้นะคะมันอ่อนขนาดไหนมันอ่อนแค่หกวันเองนะคือพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยต้นต้นประมาณหกวันนะข้าวสาลีเนี่ยพอหกวันเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะมีสารอยู่ชนิดหนึ่งนะครับแต่นี้ไอไอไอตัวเนี้ยไอสารตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไปให้พลังงานแล้วก็มันไปฟื้นฟูสภาพตับพอตับเราไม่เสียเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็ป้องกันการเป็นมะเร็งตับนะครับป้องกันการ อ่าการตับอักเสบไวรัสลงตับอะไรต่างๆนะครับมันจะป้องกันได้หมดเลยแล้วตอนนี้คุณคุณรู้ไหมว่าโลหะหนักในเส้นเลือดเนี่ยนะคะแต่ละคนแต่ละคนบางทีเยอะมากๆแล้วมันจะทำให้เราเนี่ยหายใจไม่เต็มที่หายใจไม่ทั่วท้องแล้วก็เลือดมันจะหนืดมึนงงอยู่ตลอดเวลานะคะแล้วตัวนี้พี่บอกว่ามันมันป้องกันมันรักษา ป้องกันอ่าป้องกันโรคปวดหัวธรรมดาจนถึงปวดหัวไมเกรนด้วยนะตัวเนี้ยนะคะมันคุณสมบัติมันเป็นจะมันมันมันมียี่สิบ สามสิบชนิดเลยนะสามสิบอย่างเลยแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้ข้าวสาลีสกัดตัวนี้นะคะเราเราผลิตขึ้นมาเนี่ยบอกเลยว่าเราเจาะจงล้างตับล้างไตแล้วก็ล้างเส้นเลือดนะคะแต่ว่าอ่า side effect ของมันต่างๆก็คือทำให้สุขภาพดีนะคะโอ้โหดีมากๆระบบขับถ่ายต่างๆแผลร้อนในแผลในปากเหงือกอักเสบต่างๆมันจะไปเลยนะคะไอ้ซุไอ้ด้วยข้าวสาลีสกัดตัวนี้แต่นี้ไอ้ข้าวสาลีสกัดตัวนี้นะครับคือพอเราใช้อ่ามาพอมันโตขึ้นมาประหกวันเนี่ยเรามาสกัดเลยแล้วเมื่อหนึ่งแคปซูลเนี่ยมันจะเท่ากับอ่าข้าวสาลีอ่อนเนี่ยประมาณหนึ่งกิโลครึ่ง หนึ่งกิโลครึ่งเป็นก้อนใหญ่ๆขนาดนี้สกัดเอาสารพิเศษของมันได้เพียงหนึ่งแคปซูลเท่านั้นนะคะพอคุณกินไปเถอะเวลาเราหายใจมันจะ โอ้ยหายใจเข้าท้องโล่งสบายร่างกายดีสุขภาพดีเลือดเลือดดีไปหมดเพราะว่าตัวนี้มันเร่งอ่าขบวนการผลิตเม็ดเลือดแดงได้ด้วยนะคะแล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะยืนยันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่อ้วนนะคะตัวนี้นะคะเพราะไม่มีสารอันตรายแน่นอนเอาใครอยากได้ข้าวสาลีสกัดเพื่อล้างตับล้างไตแล้วก็ล้างเส้นเลือดไม่ต้องไปนะคะไม่ต้องไปทำแบบว่าเป็นหมื่นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นอย่างคนอื่นเขานะคะกินวันละเม็ดเดียวเม็ดเดียวแล้วก็ประมาณสักหนึ่งเดือนไม่เกินหนึ่งเดือนอ่ะสองอาทิตย์เนี่ยคุณจะรู้สึกได้เลยว่าเออมันมันแข็งแรงมันสดชื่นจริงๆนะคะใครอยากได้ก็ให้รีบโทรไปตามเบอร์ที่ขึ้นหน้าจอตามสูรีเทิร์นเลยนะคะอีกตัวหนึ่งดีกว่าตัวอ่าตัวอ่าตัวตัวออฟฟิต้าตัวนี้ออฟฟิต้าตัวนี้เป็นการบำรุงสายตานะคะมันเป็นตัวบำรุงสายตาซึ่งดีมากๆแล้วก็สกัดมาจากดอกดาวเรือง มันเป็นดอกดาวเรืองคือมันเป็นดอกดาวเรืองที่ว่าเขามาร้อยพวงมาลัยเนี่ยแต่ว่ามันเป็นพันธุ์พิเศษแล้วก็จะต้องอ่าเลี้ยงใน อ่าเลี้ยงในระบบที่ว่าจะต้องไม่มียาฆ่าแมลงจะต้องเป็นชีวภาพทั้งหมดจะต้องไม่มียาฆ่าแมลงแล้วก็อากาศมันจะต้องพอดีนะครับเพราะว่าพอพอพอเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะจะจะปล่อยสารชนิดหนึ่งออกมาแล้วไอสารชนิดนั้นนะคะพี่บอกเลยว่าการการกินสารอาสารสกัดจากดอกดาวเรืองเนี่ยนะคะมันจะให้สายตาที่ดีมากกว่า มากกว่าสารสกัดตระกูลเบอร์รี่ถึงแบบโอ้โหสามสิบสี่สิบเท่าเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอการกินตัวสารสกัดอ่าจากจากดอกดาวเรืองนะคะอ่าหรือว่าออฟฟิต้าเนี่ยเพียงหนึ่งเม็ดเท่านั้นเนี่ยมันเปรียบเสมือนคุณกินเครื่องดื่มอย่างเงี้ยประมาณ สามถึงสี่ ขวดเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นตัวนี้พอคุณลองกินดูเถอะนะคะแล้วมันจะมีวิตามินต่างๆมากมายนะครับอ่ะเขาบอกว่ามีวิตามิน A นะคะวิตามิน บี สาม นะคะวิตามิน ดี สาม นะคะวิตามิน E นะคะ zinc amino acid นะคะเม็ดองุ่นสกัดบิลเบอรี่สกัด blackcurrant สกัด blackcurrant สกัดนะคะมะเขือเทศสกัดแคลเซียมคาร์บอเนตนะคะดอกดาวเรืองสกัด copper amino acid นะคะใบแปะก๊วยสกัดคุณรู้ไหมว่าตัวออฟวิต้าตัวนี้นะคะเป็นตัวที่กินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันลดอาการอะไรบ้างนะคะปวดกระบอกตา นะคะแล้วก็ตาแดงๆเนี่ยตาแดงๆเนี่ยตาตาขาวที่มันเป็นสีแดงๆจากการอดนอนจากการอะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่มันแดงจัดๆมันจะลดได้ตาจะโตขึ้น ฟังดีๆนะคะตาจะโตขึ้น เพราะว่าตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะไปขยายม่านตานะคะหนังตาทุกอย่างมันจะโตขึ้นไปหมดเลยแล้วก็ตัวม่านตามันจะโตขึ้นสายอ่าเม็ดตาดำเนี่ยจะดำเป็นเม็ดลำไยเลยนะคะแล้วก็ตาจะโตขึ้นแล้วก็ลดความดันตาแล้วทำให้ตาไม่แห้ง นะคะพี่บอกว่าทำให้ตาไม่แห้ง ตาเนี่ยมันจะลดความแสบความระคายเคืองไปหมดเลยแล้วก็ถ้าเกิดว่าใครจำได้นะว่าพี่เนี่ยเมื่อ สองสาม เดือนที่แล้วเนี่ยพี่ใส่แว่นตาดำจัดแทบจะทุกรายการเลยนะเพราะว่าตามันแสบมันสู้แสงแบบนี้ไม่ได้เลยแต่ปัจจุบันนี้ไม่เป็นไรเลยนะคะดีขึ้นมาเยอะมาก นะคะตัวนี้ดีขึ้นมาเยอะมากคือมันจะปรับสมดุลของสายตาแล้วก็ลดอัตราเสี่ยงของการเป็นต้อได้ด้วยตัวนี้นะคะคนแก่เนี่ยกินไปเลยวันละเม็ดวันละเม็ดวันละเม็ดนะครับสำหรับเด็กๆที่เล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าใครที่อยู่กลางแจ้งตลอดสู้แดดตลอดเนี่ยแสงพวกขับรถหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะเล่นอินเทอร์เน็ตเล่นคอมพิวเตอร์หรือว่าทำงานด้วยระบบคอมพิวเตอร์ตลอดเนี่ยคุณต้องกินวันละหนึ่งเม็ด นะคะอันนี้นะบอกเลยว่ากินตั้งแต่เด็กยันแก่เลยนะกินเพื่อป้องกันสายตาแล้วก็ให้สารสกัดจากดอกดาวเรืองมันมาดูตาแลตาเรา แล้วพี่กล้าพูดเลยนะว่าคือทุกคนจะบอกพี่เนี่ยตาเหมือนคนจะหลับมันไม่ใช่เพราะตามันสู้แสงไม่ได้แต่คุณดูหลังจากที่พี่กินไปประมาณหนึ่งเดือนนะพี่ไม่ต้องใช้แว่นกันแดดเลยนะคะในการจัดรายการแล้วตาเนี่ยมันจะโตขึ้น ตากล้องซูมมานิดนึงนะตาที่มันเป็นตาขาวๆเนี่ยที่มันเคยแดงจัดๆเนี่ยมันจะไม่แดง แล้วตาพี่ที่ที่ทุกคนบอกพี่ว่าตาตีตาตีเนี่ยเวลาพี่ลืมตาเนี่ยคือตามันจะแพ้แสงแล้วจะลืมสู้ขึ้นมาแต่ปัจจุบันตาพี่โตขึ้นมาแบบเยอะมากเลยนะ มันมันตากลายเป็นตาแป๋วอะตาแป๋วเหมือนใส่คอนแทคเลยแล้วหน้ามันคือพอตาแป๋วเสร็จปุ๊บหน้ามันเด็กด้วยแต่ว่าสิ่งที่พี่ภูมิใจที่สุดคือขับรถกลางคืนได้แล้วอะนะคะคุณเบียร์เจ้าของช่องอะเคยใส่แว่นตาสายตาสั้นหนาๆปัจจุบันนี้ต้องไปตัดใหม่บางลงมาอีกอะต้องบางเพราะสายตามันดีขึ้นคุณเบียร์กินแค่เดือนเดียวนะ กินแค่เดือนเดียวจริงๆแล้วก็คือคือพี่ชายคุณเบียร์หรือว่ากลุ่มเภสัชกรที่ว่าเป็นพี่ชายคุณเบียร์แล้วก็เพื่อนๆเขาว่ากินกันยกแก๊งเลยนะคะขนาดหมอเภสัชกรยังกินตัวนี้เลยนะคะออฟวีต้าตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นนะใครอยากกินเนี่ยค่ะพ่อแม่ใครนะคะหรือว่าลูกใครก็แล้วแต่เนี่ยกลัวจะมีปัญหาเรื่องสายตาคุณกินไปเลยวันละหนึ่งเม็ดนะคะเป็นสารสกัดจากดอกดาวเรืองนะครับอ่ะทั่วประเทศไทยใครอยากได้เลยนะคะไอตัวนี้ดีกว่าตัวกล่องสีม่วงตัวปลูกผมตัวนี้ดีกว่าตัวปลูกผมตัวนี้นะคะมันเป็นสารสกัดจากสนหางม้า นะคะผมร่วงเนี่ยมันมีมากมายหลายสาเหตุเลยร่วงกรรมพันธุ์การใช้แชมพูหนังหัวมันจนเกินไปเส้นอาหารบำรุงเส้นผมไม่พอการใช้แชมพูผิดกัดสีผมโกกสีผมตลอดกินยาบางอย่าง ผมจะร่วงหมดเลยนะครับพวกเนี้ยแล้วตอนนี้หลายๆคนก็ไปใช้วิธีการการผิดๆก็คือการไปหาหมอบางคนนะคะไปไปไปสถานที่บางสถานที่แล้วก็กินสเตียรอยด์เยอะๆ บางทีเนี่ยคือบางคนบางคนกินสเตียรอยด์ขนมันจะขึ้นก็จริงแต่ว่าขนนงขนหน้ามันขึ้นด้วยแล้วไตมันจะพินาศเลยนะใครที่กินสารสเตียรอยด์เยอะๆนะคะคุณต้องกินตัวสารสกัดจากข้าวสาลีมันจะดูดซับสเตียรอยด์ออกไป แต่ตัวปลูกผมตัวนี้นะคะเป็นตัวที่ว่าพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะไม่บางบางคนไปรักษาบางที่นะคะแล้วก็ให้ยาลดความมันมากินยาระงับต่อมไขมันให้ทำงานน้อยลงบางคนเนี่ยพอกินไปเสร็จปุ๊บเนี่ยจะฟื้นกลับมานี่ไม่ฟื้นเลยนะ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าต่อมไขมันบางทีมัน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 โดนระงับไปตลอดเวลาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ฟื้นขึ้นมาแต่ในขณะเดียวกันพอระงับระงับการทำงานของต่อมไขมันเสร็จปุ๊บผิวพรรณมันจะแห้งไปหมดมันจะปวดตามข้อตามกระดูกไปหมดเพราะว่า ข้อมนุษย์เรามันต้องมีไขมันมาหล่อเลี้ยงไงมันถึงจะไม่ปวดตามข้อนะคะตอนนี้การไปรักษาเส้นผมแต่เอฟเฟกต์ก็คือไตพังหน้าบวมนะคะกระตุ้นไทรอยด์นะคะแล้วก็ขนขึ้นเต็มหน้าแล้วก็ผิวพรรณแห้งเสียไปหมดแล้วก็เซ็กเสื่อม คุณรู้ไหมว่ากินยารักษาเส้นผมหรือถ้าผิดวิธีนี้เซ็กเสื่อมเลยนะคะแต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นสารสกัดจากวิตามินต่างๆมากมายนะคะมีกรดอะมิโนต่างๆมากมายแล้วมีสารสกัดจากสนหางม้านะคะไอตัวสนหางม้าเนี่ยยืนยันนะคะว่าในประเทศไทยเราใช้แต่เพียงผู้เดียวเท่านั้นนะคะตัวนี้เป็นงานวิจัยออกมาเลยนะว่าไอตัวสนหางม้าตัวนี้มีมีคุณมีคุณภาพดีกว่าสารสกัดซึ่งได้มาจากสาหร่ายทะเลในการดูแลเส้นผมถึงสองร้อยเท่าเลยนะคะเพราะฉะนั้นไอการกินตัวพิวตัวนี้เข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยผมที่มันเคยงอกนะมันก็กินไปประจำนะคะกินไปสัก สี่ถึงหก เดือนเนี่ยไอผมที่งอกมาใหม่มันจะไม่งอกแล้วเหมือนพี่อ้วนนะครับคือผมไม่ร่วงผมเยอะมากและเป็นคนที่กัดสีผมมาตลอดนะครับผมแต่พี่บอกว่าไม่มีการร่วงหลังจากที่กินตัวนี้ไปประมาณเดือนนึงพี่บอกว่าเส้นหนึ่งก็ไม่มีติดหนังมือออกมาตัวเนี้ย แล้วพี่กินตัวนี้นะคะพี่บอกว่าเรื่องเซ็กเสื่อมเนี่ยไม่มีไม่ต้องพูดถึงนะคะแล้วก็ขนขึ้นตามหน้าหน้าบวมหน้าฉุปวดกระดูกเหนื่อยไตพังหรือว่าปากแห้งคอแห้งปากเหม็นไม่มี นะคะเพราะว่าตัวนี้มันคือสนหางม้าแล้วก็ในสนหางม้าเนี่ยเรามีวิตามินต่างๆมากมายเพราะฉะนั้นใครที่ว่ามีกรรมพันธุ์เป็นคนหัวล้านคุณกินเข้าไปเลยวันละหนึ่งเม็ดนะคะใครที่เคยเห็นคุณหมอยงออกสื่อสมัยก่อนเนี่ยเมื่อเมื่อประมาณครึ่งปีที่แล้วพี่บอกว่าคุณหมอยงนี่หัวล้านแล้วนะครับปัจจุบันนี้ดีขึ้นเยอะมากเลยนะคะพอหัวล้านพอพอหัวพอผมมันเต็มขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะกลายเป็นเด็กเลยนะ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอตัวสนหางม้าในผิวตัวเนี้ยกินก็ไปเถอะนะคะผมมันจะไม่ร่วงกินได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายถ้าเกิดว่ายี่สิบกว่าผมเริ่มบางเริ่มร่วงนะคะคุณกินไปเลยวันละหนึ่งเม็ดมันจะปรับความมันบนหนังหัวด้วยแล้วก็มันจะลดความรังแคแล้วคุณรู้ไหมตัวเนี้ยมันเป็นตัวบำรุงเลือดที่หล่อเลี้ยงเซลล์สมองด้วยนะ ตัวสนหางม้าตัวเนี้ยเพราะว่ามันมีวิตามินเยอะแยะคุณรู้ไหมเส้นผมเนี่ยถ้าหล่อถ้าเลือดไปหล่อเลี้ยงบริเวณกะโหลกศีรษะไม่พอเนี่ยยังไงผมก็ร่วง แล้วตัวนี้พอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะทำให้เลือดหมุนเวียนบริเวณสมองทำให้เราหายเวียนหัวปวดหัวด้วยแล้วผมก็ไม่ร่วงด้วยผมที่มันเคยขาดกลางนะครับเพราะอาหารมันไม่พอคุณกินตัวนี้เข้าไป ตัวนี้ดีมากเป็นวิตามินต่างๆมากมายแล้วก็เป็นสนหางม้านะคะใครที่ว่าแก่ตัวแล้วเนี่ยหรือว่าผมเริ่มหงอกคุณกินเข้าไปเลยนะครับเวลามันงอกขึ้นมาใหม่มันจะดีขึ้นผมที่เคยร่วงคนแก่แล้วหัวล้านหัวบางคุณกินเข้าไปเลยตัวเนี้ย นะคะคือมันจะเหมาะสำหรับคนที่อายุยี่สิบกว่าปีขึ้นไปคุณกินไปเลยวันละเม็ดละเม็ดละเม็ดกินได้ทั้งผู้หญิงและก็ผู้ชายแล้วก็ตัวนี้ยืนยันนะครับว่าไม่มีสเตียรอยด์ไม่มีสารลดความมันนะคะแล้วก็ไม่เซ็กเสื่อมนะคะตัวนี้นะคะสกัดมาจากสนหางม้าแล้วก็วิตามินต่างๆมากมายเช่นนะคะวิตามิน A นะคะวิตามิน B วิตามิน C วิตามิน E คอลลาเจนเปปไทด์แคลเซียมคาร์บอเนตนะคะสนหางม้านะครับอิโนซิทอล zinc อะมิโนนะครับ L-cysteine นะคะโคลินอ่า bitartrate นะคะ alpha lipoic นะคะแล้วก็ยังมีอ่าแมงกานีสอะมิโนนะคะซีลีเนียมอะมิโนคือทุกอย่างเนี่ยพอกินเข้าไปเสร็จปุ๊บเนี่ยมันไม่ต้องผ่านกระบวนการย่อยของร่างกายมันสามารถดูดซึมไปใช้ได้เลยเพราะมันคืออะมิโนนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่มีปัญหานะไม่ว่าจะเป็นเรื่องกระดูกนะคะเรื่องเตี้ยลงเตี้ยลงนะคะหรือว่าอ่าอยากล้างตับล้างไตล้างเส้นเลือดนะคะผมร่วงนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องสายตาคุณสั่งซื้อไปโทรไปสอบถามเพิ่มเติมตามศูนย์รีเทิร์นทั่วประเทศไทยนะคะแล้วก็ณตอนนี้มันกลายเป็นสินค้าร้อนแรงเพราะแต่ละตัวแต่ละตัวเนี่ยพี่บอกว่าไม่ซ้ำแบบใครเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นแคลเซียมซึ่งมาจากมอลต์แล้วก็สาหร่ายทะเลนะคะใบข้าวสาลีอ่อนสกัดนะคะตัวพิวตัวนี้นะคะสนหางม้าออฟวีต้าตัวนี้คือสารสกัดจากดอกดาวเรืองเพราะฉะนั้นไม่มีทางเหมือนใครในประเทศไทยแล้วคุณกินก็ไปเถอะคุณไม่ต้องกินเยอะคุณกินวันละเม็ดเดียวเม็ดเดียวเม็ดเดียวแต่มันจะเห็นผลมากๆถ้าเกิดคุณไปกินอะไรมากๆมันอาจจะสะสมในร่างกายตัวนี้ทำขึ้นมาเพื่อคุณโดยตรงแก้ปัญหาอย่างตรงจุดในชิ้นเดียวนะคะใครอยากได้โทรไปเลยนะคะที่ศูนย์ แปด ศูนย์นะคะ ห้า ห้า สี่ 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 หนึ่ง หก ถึง เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ สอง หก เก้า สอง หนึ่ง เก้า เจ็ด สาม ถึง ห้า ช่วงนี้เราเบรกพักกันสักครู่เดียวค่ะ